ครับ สำหรับเหรียญสิบบาทที่ระลึก ในรัชกาลที่เก้า มีทั้งหมดหกสิบเอ็ดวาระ เหรียญสิบบาทที่ระลึกจะมีความโตของเหรียญอยู่ที่ ยี่สิบหก มิลลิเมตร น้ำหนักอยู่ที่ แปดจุดห้า กรัม ผลิตจากโลหะสองสี สีเงินและสีอลูมิเนียมบรอนซ์หรือสีทองเหลือง ลักษณะของเหรียญจะเป็นแบบเหรียญพระเศียรตรง หรือทางด้านหัวด้านก้อยชี้ไปทิศทางเดียวกัน ด้านหน้าจะมีพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์ ของพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาจุฬาลงกรณ รัชกาลที่ห้า ส่วนทางด้านหลังของเหรียญจะเป็นตราสัญลักษณ์ประจำรัชกาล ซึ่งเหรียญสิบบาทที่ระลึก ในปัจจุบันนี้ จะพบเจอได้น้อยมาก เนื่องด้วยประชาชนส่วนใหญ่เมื่อได้เหรียญแล้ว จะไม่ได้นำออกมาใช้จับจ่ายในชีวิตประจำวัน เหมือนเหรียญสิบบาทหมุนเวียน ทั่วไป จึงทำให้เหรียญนี้พบเจอได้ยาก ทางช่องจึงเปิดรับซื้อเหรียญสิบบาทที่ระลึก ในสภาพเหรียญสมบูรณ์สวยงามหรือเหรียญ ยู เอ็น ซี ในราคาเหรียญละ สามสิบบาท แต่ต้องขอท่านละหลายๆเหรียญ อย่างน้อยห้าสิบเหรียญหรือร้อยเหรียญขึ้นไป หนึ่งร้อยเหรียญ สามพัน บาท สามารถส่งรูปมาประเมินราคาได้ ช่องทางการติดต่อจะอยู่ในลิงก์ใต้คลิปวิดีโอ เหรียญสิบบาทที่ระลึกในรัชกาลที่เก้า ก่อนจบคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์สั่นกระดิ่งติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจ ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ